ยิงซื้อห้องเลย อะไรอ่ะ นี่เราทำเรื่องเหนียว เอาเรียกก้าวอันนั้นยกของร้านคือ เอาแต่เขาไม่มีตัวนี้ถึงก็ได้ถ้ามันเอา
ก็เอานี้ให้เขา
เอา ยัง เอา เด็กเจ๊ทำไมเจ๊เจ๊กับเจ๊เจ๊ทำเจ๊กับไม่เอา มันอย่างนี้อะไรไม่พูดตามอย่างนี้เลย เอา เออเจ๊คือแต่ใจเจ๊ไม่ขึ้นอย่างนี้ เอา ไอ้บ้ามาเลย น่าจะมาไม่ได้ ครับ ปิดอะไรไม่ได้เหรอ ดูใช่ไหม เอาต่อมาได้เหรอ ต่อเรา ต่อเรา ต้องทาง ทางคล้ายๆเหมือนเรา ต้องหารูปหาอะไรมาแปะก็คือ อยากให้มันเหมือนกับครูว่ากินก็ครูไอ้ไอ้กินอ่ะมันจะหาพวกเองเลยเราต้องหารูปมาแปะแปะแปะอย่างเงี้ยคล้ายๆเหมือน ให้มองเห็นแค่นิดเดียวอ่ะสมมติว่าลูกกินเนี่ยก็เป็น เพิ่มรูปมาเลย แล้วรูป โอเค นี่ครับ ยากมากเลย เอาไปบวกใหม่เดี๋ยวที่บอก ไปที่ รูปภาพ แล้วก็เพิ่ม แล้วก็เลือกไฟล์แล้วก็เลือก เข้ามา ใส่เข้าไป แล้วก็ดู
เพิ่มมันนี้ใหม่ไงวะ ฮะ เพิ่มมันนี้ใหม่ เพิ่มบัญชีใหม่ไง
เรื่อง
คือเอาบัญชีออกใช่ไหม
เออ
เออต่อ
เฮ้ย อย่าบอกนะ
ไปไหนมึงกดอะไรวะกดดีดิ
ไม่ที่แบบเพิ่มแล้วจะเข้าอันใหม่
เพิ่มอะไรวะ มึงบอกให้ชัดดิกูงง
เนี่ยเพิ่มนี้ เพิ่มเนี้ย
เพิ่มโคม
เออ
เอาไอ้สัตว์เลื่อนเลยลงให้สุดดิ ขึ้นสุดเลย กดสุดแล้วมันจะลงสุด
ถูกแล้ว
เออ ปรับเองดิ ครับ ถูกไหม
อืม ไม่ใช่
เพิ่มอะไรของมันวะ
เข้ามาต่อ
เพิ่มโคมอย่างเงี้ย
โอเคได้แล้วเหรอ
เย็บ
ตรงนี้อ่ะ
เออใช่
แล้วก็คุมพวกนี้ใช่ไหม
ไม่เพิ่มโฟลเดอร์อะไรเงี้ย เนี่ย
หน้าตาใหม่
เออนี่ไง
เออ เอาน้ำเพิ่มแท็บ
โอ้ไม่ตั้ง
แท็บใหม่
แท็บใหม่ไม่ใช่
ไม่ตั้ง
เอาใช่แล้วกูใหม่กูก็จำไม่ได้ตอนกูไม่เคยเพิ่มแบบนั้นกูจะกดออกมาแบบนี้ไง ของกูจะมีแบบนี้
นี่วันนี้ดิ
กูก็ไม่เคยทำ
ได้
เอาจริงไม่เคยทำนะคิดดู
ได้ต่อขึ้นได้ไหมทำเลย
เย็บ
เออ
เพิ่มอันนี้ยังไงวะ
ไม่โง่ชิบหายเลย
โพสลงได้ลงเพจอ่ะ
ทำอะไร
เพิ่มบัญชีใหม่
เพิ่มโคมอ่ะ เพิ่มโคมมาด้านกับด้านข้างไง กูไม่เคยเพิ่มมาด้านข้างกูจะเอาออกมาแบบเนี้ยของกูอะเวลากูใช้ใหม่
อันนี้เมลมึงตายแล้วนี่
ใช่
กดที่นั้นก่อน
อืมกดที่นี้แหละกดไม่ได้
ของกูกดไม่ได้มา
ผมเคยเดี๋ยวพี่บินว่า
ลองใหม่
เจ้าจ๋า ว่าเจ้าผมเคยพี่บินมั้ง
อันไหนอันหลักอ่ะที่มันอยู่ในคอมมึงเหรอไม่ใช่
เคยบินว่าเจ้าวะ
นี่เนี่ย อ๋อรู้แล้วรู้แล้วเพิ่มตรงนี้เปล่า
ไม่
นี่ลองดู
ของคือหรือของเคยวะ
เนี่ยเนี่ย
ของคือของนี่มั้ง
เกี่ยวอะไร
อันนี้ที่อยู่กับคอม
นี่เฟซนี่เฟซบินอ่ะ ของผมไม่ได้บินพี่ของหนูอ๋อหนูบินโอเคโอเคโอเค
อ๋ออ๋อนี่ไง เนี่ย
อืม
ไม่บินยังหนูไอ้
กูไม่เคยเพิ่มแบบนั้นหรอก
ผมเคยบินไม่ได้มัน
โอ้ กดมาออก
อ๋อทีวันนี้ใช่ไหม โอเคโอเค
นาฬิกาใคร
นี่ผมไปที่บินตอนเช้า เพื่อนผมเคยเฟซบินไหม เออ ผมเคยเฟซบินหรือเปล่า ใช่ไหม ครับ นี่
ไหนมาดู
ค้างพ้น
อ้าวไม่กดออกทำไม
ค้าง ลองกดเข้าไปที่ YouTube
เมลไหนที่เขาสมัครให้ตัวใหม่
ตายหมดแล้ว ไม่ได้ ไม่รู้ความค้างเนี่ย
โยน
นี่เริ่ม
โดนแล้วเหรอ
เซิร์ฟ
มี
เนี่ย
กดลง
ไม่ได้
ไม่ได้ว่ะ
เนี่ยกูถาม
อะไร ชิบหายและเข้าใน iPad
อยากว่องเพลงมันจะได้เก็บมันจะได้ ไม่จะได้เก็บหน้านี่ตลอดเลย คือว่ามีห้องหนึ่งคนเก็บกงเพลงมันจะได้เก็บตั้งไว้
จองไม่ได้ว่ะเฮ้ยใน iPad
นิ่งๆเลยใช่ไหม ได้ไม่เอามา
สมัครใหม่โลดจอง
ได้แล้ว ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้ว ได้แล้วอีฟเปิดเลย เอฟ ได้แล้วเปิดเลย
อะไรนะ